สวัสดีค่ะ นะคะพบกันอีกครั้งหนึ่งกับครูหน่อย กับโยคะออนไลน์ที่โยคะมนัสนันท์นะคะ อาสนะต่อไปก็คือปัจฉิโมตานาสนะหรือท่าคีมหรือท่ายืดก้ม นะคะถ้าเป็นชื่อเป็นภาษาอังกฤษก็คือ Full Stretching Bend Down ก็คือยืดก้มไปข้างหน้าเรียกง่ายๆก็คือปัจจิ ยืดขาตรงนั่งบนกระดูกนั่งหรือสะโพก ก็คือนั่งบนกระดูกนั่งขาตึงหลังตรง ถ้าคุณตึงมากในกรณีผู้ฝึกใหม่ร่างกายแต่ละคนต่างกันนะคะคุณอาจจะงอเข่านิดนึง ประมาณนี้งอประมาณนี้แล้วคุณก็ก้มไปเท่าที่ก้มได้เพราะว่าควรที่จะใช้ข้อต่อสะโพกเป็นจุดหมุน ส่วนที่เราจะได้ประโยชน์จากท่านี้ก็คือกดนวดตับไตจิตนิ่งจิตสงบ มีผลกับใจช่วยให้เราค่อนข้างมีสมาธิที่ดีขึ้น หายใจเข้ายกมือสองข้างแล้วมองขึ้นค่ะ หายใจออกเราก้มลงมือจับขาหรือจับปลายเท้าแล้วพับแล้วก้มตัวลงมาข้างหน้า คอบ่าไหล่และหลังผ่อนคลายเราก้มตามความสามารถของเรา เราหายใจออกเรากระชับช่องท้องเบาๆพร้อมกับการก้มตัวมาข้างหน้าและค้างระหว่างค้างคุณหายใจสบาย การแตะหรือจับถ้าได้จับไปที่ปลายเท้าถ้าคุณไม่ได้คุณอาจจะจับเข่าหรือหน้าแข้ง ไปตามร่างกายนะคะของครูก้มได้สุดครูขอพับสุดค่ะ หายใจท้องพองท้องยุบได้ในทุกอาสนะนะคะ สองค่ะ และหนึ่ง อัพขึ้นมาแล้วหายใจเข้า ออกและคลาย ลองทำตามดูนะคะเรียนรู้ก่อนที่จะมาเรียนโยคะด้วยกันในคลาสหรือคุณดูแล้วคุณทำบางท่าทำแค่ท่าเดียวก็โอเคช่วยให้คุณรู้สึกว่าสบายตัว แต่ถ้ามาฝึกโยคะในคลาสได้ศีรษะจะหลดเท้า พบกันใหม่นะคะกับครูหน่อยกับปัจฉิโมตานาสนะจบแล้วคลิปต่อไปเจอกัน